สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในจุดร้อนแรงในยูเครนนะครับขณะนี้ก็รู้สึกว่าร้อนขึ้นนะครับแล้วก็ความได้เปรียบนะครับของรัสเซียต่อยูเครนในขณะนี้นะครับก็มาดูนะมุมมองของตะวันตกนะครับของสหรัฐนะครับในข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กัน รัสเซียนะครับกำลังทำได้ดีคำยกย่องชมเชยนะของหัวหน้ากองทัพสหรัฐนะสำหรับกองกำลังของปูตินขณะที่ยูเครนแตกสลาย กองทัพสหรัฐนะครับในที่สุดนะยอมรับความอาจหาญสามารถของทหารปูตินใช่หรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถาม มอสโกทำได้ดีมากนายพลระดับสูงของสหรัฐนะครับยกย่องสดุดีกองทัพรัสเซีย การเตือนต่างๆของหัวหน้ากองทัพสหรัฐกล่าวว่าไม่ควรจะประเมินต่ำเกินไป ในหนึ่งการยกย่องชมเชยนะครับที่หาได้ยากนะหัวหน้าของทีมงานกองทัพสหรัฐนะครับได้ยกย่องสดุดีทหารรัสเซีย นายพลแรนดี้จอร์จนะครับได้เตือนว่ากองทัพรัสเซียไม่ควรจะถูกประเมินต่ำเกินไป นายพลจอร์จนะครับได้รับทราบว่าทหารของมอสโกกำลังปรับตัวและกำลังเรียนรู้ในช่วงระหว่างสงครามยูเครนนายพลท่านนั้นนะครับได้ไฮไลท์ความก้าวหน้าต่างๆของรัสเซียนะในบรรดาโดรนอาวุธบิน แล้วก็สงครามอิเล็กทรอนิกส์ เขายังได้ยกย่องสรรเสริญนะครับเป็นกองต่อนะครับอุตสาหกรรมกลาโหมของรัสเซียกล่าวว่านะครับพวกเขาทำได้ดีมาก สหรัฐกลัวกองทัพรัสเซียหรือไม่เครื่องหมายคำถามนะครับกล่าวโดยนายพลแรนดี้จอร์จนะครับหัวหน้าของทีม ทำงานของกองทัพสหรัฐนะครับว่า อย่าประเมินต่ำเกินไปต่อศัตรูของคุณสิ่งนั้นนะไม่เคยเป็นหนึ่งสถานที่นะที่ดีนะที่จะเริ่มต้น มอสโกนะได้ทำได้ดีมากนะโดยการเติมเงินและพลังงานนะครับเข้าสู่ฐานอุตสาหกรรมของพวกเขา เลขาธิการของกองทัพสหรัฐนะครับยังได้ยกย่องสดุดีกองทัพรัสเซียและฐานอุตสาหกรรมของพวกเขาคริสตินนะครับเวอร์มุตนะครับได้รับทราบนะความอาจหาญสามารถของรัสเซียในการสร้างใหม่ของฐานอุตสาหกรรมของพวกเขา เวอร์มุตนะครับนะยังได้ยืนกรานว่าสหรัฐนะครับได้เรียนรู้จากการต่อสู้นะครับระหว่างรัสเซียและยูเครน เวอร์มุตนะครับได้กล่าวว่าสิ่งนี้มาแม้ว่านะบรรดาการคว่ำบาตรต่างๆนั้นเนี่ยได้ถูกใช้โดยพวกตะวันตกนะครับต่อรัสเซีย คำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนั้นนะครับมาในขณะที่สหรัฐนะครับได้ประกาศนะบรรดาข้อห้ามข้อบังคับนะครับต่างๆนะรอบใหม่ต่อรัสเซีย บรรดาข้อห้ามข้อบังคับต่างๆนั้นนะครับได้ถูกประกาศโดยสหรัฐนะได้พุ่งเป้าหมายต่อ 500 ปัจเจกบุคคลและก็สินทรัพย์ต่างๆนะในรัสเซีย บรรดาชาติตะวันตกจำนวนมากนะครับยังได้ตบเสียงดังนะครับต่อบรรดาข้อห้ามข้อบังคับต่างๆต่อมอสโกเหนือการบุกรุกรานยูเครนแต่อย่างไรก็ตามนะครับบรรดาผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าการคว่ำบาตรต่างๆนั้นเนี่ยได้ล้มเหลวนะที่จะส่งผลกระทบนะต่อรัสเซียอย่างรุนแรง ประธานาธิบดีรัสเซียนะครับได้กล่าวก่อนหน้าในเดือนนี้นะครับว่าการผลิตของอาวุธอุปกรณ์ต่างๆและบรรดากระสุนต่างๆนะครับในประเทศนั้นเนี่ยกำลังไปที่1ก้าวย่างนะครับที่ดีและก็สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ นานๆจะเห็นทีนะครับว่ากองทัพสหรัฐนะครับโดยเฉพาะนะผู้บัญชาการระดับสูงระดับนายพลของเขาเนี่ยนะมาชมโอ้โหนี่ กองทัพรัสเซียนี่ดีทำได้ดีมากอ่ะนะก็คือพูดง่ายก็คือดูจากผลงานนะครับมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าโอ้โหนะทางรัสเซียนี่นะบุกนะยึดแอฟดิฟกาได้นะทำนู่นนี่นั่นได้นะครับโอ้นี่ถ้าไม่ชมเนี่ยมันก็ค้านสายตามาแล้วนะครับ ถึงแม้เป็นฝ่ายตรงกันข้ามนะครับแต่ว่าเมื่อเห็นผลงานนะครับความอาจหาญสามารถนะครับของรัสเซียเนี่ยนะก็ต้องชมนะครับเพราะว่าทำได้ดีนะเพราะว่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมายึดแอฟดิฟกาแล้วก็ขยายนะครับแนว บุกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เห็นก่อนหน้านี้นะครับว่ากองทัพรัสเซียใช้อาวุธต่างๆโดรนนะครับไอ้พวกขีปนาวุธยิงต่างๆเนี่ยนะครับโจมตีเข้าไปในยูเครนทำลายอาวุธอุปกรณ์ของตะวันตกมากมายเลยโดยเฉพาะที่ว่ารถถังเทพๆนะครับอย่าง เลียวพาร์ด2นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยนะ M1 Abrams นะครับรถถังนะเทพของสหรัฐก็โดนทำลายไปแล้วนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ